สิบนิ้ว พนมก้มกราบวันทา เบื้องบาทบาทา พระแม่เจ้าจามรี ปกป้องโพยภัย ให้ร่มเย็นอยู่ดีกินดี ด้วยพระบารมี แห่งทศพิธ ราชธรรม เทิดองค์พระแม่เจ้าจามรี องค์กษัตรี ผู้มีพระคุณเลิศล้ำ สร้างบ้านแปลงเมือง ให้รุ่งเรืองแหล่งอารยธรรม พระคุณของแม่เลิศล้ำ ลูกขอทดแทนพระคุณ พระบารมี แม่นี้มากเหลือพนา สร้างโบสถ์วิหารศาลา วัดวาอารามมากล้น การค้าการขาย วัฒนธรรมน้ำใจผู้คน แดนนี้มีสุขมากล้น ขอเชิญผู้คนกราบไหว้บูชา สิบนิ้ว พนมก้มกราบไหว้วอน ขอองค์พระแม่อวยพร เดินทางด้วยความปลอดภัย โชคดีมีทอง เหล่าพี่น้องทั่วทิศเมืองไทย ขอเทิดพระคุณแม่ไทย พระแม่เจ้าจามรี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบนิ้ว พนมก้มกราบวันทา เบื้องบาทบาทา พระแม่เจ้าจามรี ปกป้องโพยภัย ให้ร่มเย็นอยู่ดีกินดี ด้วยพระบารมี แห่งทศพิธ ราชธรรม